iRobot Roomba Combo i5 แค่สลับถังก็ถูพื้นได้ทันที คอยไปนั่งขยับคอยนั่งยกให้ อันนี้ก็คือปล่อยไปเลยค่ะ ตรวจจับบริเวณที่เรามีฝุ่นเยอะๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำตาลขอรีวิวนะคะ และคลิปนี้เนี่ย ตาลไม่ได้จะพามารีวิวสายแฟชั่นว่าเป็นสายท่องเที่ยวแต่อย่างใด เพราะคลิปนี้นะคะ ตาลจะมาเอาใจสายแม่บ้าน ใครที่กำลังหาตัวช่วยในการดูดฝุ่นเนี่ย ต้องดูคลิปนี้เลย
Okay.
และวันนี้สิ่งที่ตาลจะมาป้ายยานะคะ นั่นก็คือตัว iRobot Roomba Combo i5 ลูกรักตัวโปรดคนใหม่นะคะ ที่จะมาช่วยตาลเนี่ยดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้น เพราะเจ้า iRobot Roomba Combo i5 เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ใช่แค่ดูดฝุ่น แต่ยังถูพื้นได้ด้วย แค่สลับถังก็ถูพื้นได้ทันที อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่เป็นแบบตาลหรือว่ากำลังเป็นอยู่นะคะ อย่างเช่นเวลาเราเนี่ย ดูดฝุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาถูพื้นอีกรอบ ซึ่งมันทำให้เสียเวลามากบางทีเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆเนาะเราก็คือแบบว่าอยากจะทำให้มันเสร็จๆไป แต่เราก็ต้องดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็มาถูอีกรอบนึง
บางทีถูไปแล้วมันก็ยังมีเศษผงเศษผมติดอยู่อีก เราก็ต้องมานั่งเช็ดนั่งลูบอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วส่วนตัวตาลเองเนี่ยเป็นคนแพ้ฝุ่นมาก คือช่วงที่ผ่านมาใครๆก็ทราบนะคะว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากๆ แล้วตาลอยู่แบบบนคอนโดด้วย แค่เราเปิดหน้าต่างไปนิดนึงอ่ะคือฝุ่นเข้ามาในห้องง่ายมากๆ อันนี้แหละมันจะทำให้เกิดภูมิแพ้ ซึ่งตาลก็เป็นภูมิแพ้ฝุ่นด้วย คือมันจะออกชัดมาก อย่างแบบตรงใต้ตาเนี่ยจะเห็นเลยว่าตอนนี้มันบวมหนักมาก เพราะว่าเรื่องฝุ่นด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเส้นผม คือตาลเนี่ยเป็นคนผมร่วงง่ายมาก คือแค่สางผมเนี่ยผมก็ร่วงออกมาแล้ว แล้วก็เวลาสระผมใหม่ๆเนี่ยไดร์ผมเป่าผมใช่ไหม คือมันจะกองเต็มพื้นเลย แล้วเราก็ต้องมาแบบเป่าเสร็จมาดูดอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบเสียเวลามาก ก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะ ที่จะมาช่วยประหยัดเวลาของเรา
Okay.
หลังจากที่ตาลได้ตัว iRobot Roomba Combo i5 มาเนี่ย ชีวิตก็คือดีขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามีฟีเจอร์แล้วก็ใช้งานยังไงบ้าง ฟีเจอร์เด่นๆอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยสามารถดูดและถูได้พร้อมกันทำให้ประหยัดเวลาในงานบ้านเยอะขึ้นเลย แล้วอีกอย่างนะคะเขาก็มาด้วยการแบบแปรงยางคู่ ซึ่งการที่มีแปรงยางคู่เนี่ยจะเหมือนช้อนส้อม ซึ่งจะช่วยตักเก็บฝุ่นได้ดีกว่าแบบ1แปรง นอกจากนี้นะคะเขายังมีเซ็นเซอร์นะคะที่สามารถตรวจจับบริเวณที่เรามีฝุ่นเยอะๆนะคะ มันก็จะทำงานซ้ำพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้สะอาดยิ่งขึ้น และยังสามารถแบ่งพื้นที่ทำความสะอาดตามปริมาณความสกปรกมากสกปรกน้อยขึ้นกับเราได้เลยนะคะ และยังสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวไม้ SPC ลามิเนต หรือว่าเป็นพื้นกระเบื้อง พื้นปูนก็สามารถใช้งานได้ และไม่ต้องกลัวไปนะคะ ถ้าสมมติน้องแบตหมดเนี่ย น้องสามารถวิ่งกลับมาที่แท่นของตัวเองได้ ถ้าสมมติเวลาแบตจะหมดเนี่ย เดี๋ยวน้องเขาก็จะกลับเข้ามาที่แท่นชาร์จของเขาได้อัตโนมัติเลย ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเลยนะคะ วิธีการใช้งานไม่ยากเลย คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายง่ายๆมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากพอเราแกะออกมาจากกล่องนะคะ สิ่งที่เราจะได้มาก็จะมีเครื่องดูดฝุ่น แท่นชาร์จนะคะ แล้วก็แผ่นรองถังนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ผ้าที่เอาไว้ถูพื้นนะคะ เริ่มจากติดตั้งแท่นชาร์จ โดยเอาแผ่นรองแท่นชาร์จเนี่ยไปวางไว้ในบริเวณที่โล่งแล้วก็ชิดผนังนะคะ โดยให้ห่างจากขอบเนี่ยโดยรอบ 0.5 เมตร ไม่ให้มีสิ่งกีดขวางด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องเขาเข้ากลับมาเนี่ยน้องเขาจะได้เข้ากลับมาง่าย นำหุ่นยนต์เนี่ยไปวางไว้บนแท่นนะคะ มันก็จะเริ่มชาร์จอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือหรือว่า iPad ของเราได้เลย ง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้เอง และอีกฟีเจอร์เด็ดๆนะคะ ที่เราสามารถใช้งานได้กับตัว iRobot Roomba Combo i5 เนี่ย ก็มีอีกนะคะ ก็คือเราสามารถสร้าง map ขึ้นมาเป็น map ของห้องหรือบ้านเรานะคะ เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานตามความต้องการของเรา
บางวันเราอยากให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดตามแมปที่เราสร้างไว้
เน้นไปที่ living room ได้ หรือว่าจะเป็นให้ทำความสะอาด area all เลยก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเลือกตั้งค่าถังขยะพร้อมกับถูพื้นได้ มันจะอยู่บน QR code ของถังเรา เราก็สามารถสแกนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทิ้งถังขยะนะคะ เมื่อถังขยะเต็ม อันนี้เวลาเราทำความสะอาดไปสักพักเนี่ย ถ้าถังขยะมันเต็ม เขาก็จะเด้งขึ้นนะคะในแอปแจ้งเตือนว่าตอนนี้ Recycle Bin ของเราเนี่ยมันเต็ม ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ แล้วก็ใส่กลับเข้ามาใหม่ แล้วน้องก็จะทำงานแบบเดิมค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์
ที่จะทำให้น้องเนี่ยเวลาบ้านใครที่มีบันไดนะคะ น้องก็คือจะไม่ตกลงบันได เขาก็จะ save ตัวเองอยู่ที่พื้นที่ของตัวเอง แล้วก็พวกวัสดุที่มากีดขวางอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย อย่างเช่นพวกสายไฟสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะ detect ได้นะคะ เวลามันเป็นหุ่นยนต์เนาะ ถ้ามีอะไรไปติดขัดเนี่ย คือมันทีมันก็จะเอ๋อไปเลย คือมันก็จะหันซ้ายหันขวาไม่ได้แล้ว เราต้องคอยไปนั่งขยับคอยนั่งยกให้ อันนี้ก็คือปล่อยไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหมุนหมุนกึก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 ของมันออกมาเองได้ และถ้าใครยังไม่รู้จักประวัติของ iRobot นะคะ ตาลจะมาขอ recap คร่าวๆให้ฟัง iRobot เนี่ยคือผู้ผลิตหุ่นยนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1990 ซึ่งบริษัทเขาเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์สำหรับทหารแล้วก็ตรวจจับการกู้ระเบิดในสนามรบ ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ขยายบริษัทนะคะไปสู่ตลาดที่ใหญ่กว่าเดิม โดยที่ใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงจากเดิมเนี่ยมาพัฒนาให้เป็นสินค้าสำหรับคนทั่วไป ให้ใช้ได้ในบ้านนะคะ และที่โด่งดังเลยที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองก็พัฒนามาหลายรุ่นมากๆแล้วนะคะ และที่สำคัญดีไซน์สวยด้วย อะไหล่เนี่ยก็ยังสามารถหาซื้อได้ง่าย ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการสั่งซื้ออื่นๆ ที่เดี๋ยวตาลจะขึ้นเอาไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูถึงตรงนี้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของน้ำตาลนะคะ ว่าน้ำตาลจะมารีวิวหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย